สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับเลือกเขาสาอ้ายจ่อมาแรงหลังปล่อยไม่กี่ชั่วโมงยังคงเป็นกระแสมาแรงต่อเนื่องสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเจ้าของเพลงฮิตหอบฝันมาหลังฮ้านหลังจากที่ประสบความสำเร็จเกินคาดครับล่าสุดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วกับเพลงที่มีชื่อว่าเลือกเขาสาอ้ายครับเป็นอีกเพลงที่เจ้าตัวถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้ดีเป็นอย่างมากโดยเพลงดังกล่าวคำร้องทำนองโดยทนายเอกิติศักดิ์เรียบเรียงดนตรีโดยอาจารย์จินนี่ภูไทยถือเป็นเพลงที่น่าจับตามองมากๆในเวลานี้ครับถ้าพูดถึงอาจารย์จินนี่ภูไทยนะครับนักเรียบเรียงดนตรีมือทองเพลงอินดี้กว่าร้อยละแปดสิบเป็นฝีมือการเรียบเรียงเสียงประสานรุ่นใหม่เหมือนยุคหนึ่งของลูกทุ่งหมอลำถ้าอยากหาคนทำดนตรีต้องวิ่งหาหนุ่มภูไทยถัดมาก็เป็นยุคของอาจารย์สวัสดิ์สารคามจินนี่ภูไทยนะครับรับจ้างเรียบเรียงดนตรีและโปรดิวเซอร์งานเพลงให้นักร้องทั้งค่ายใหญ่ค่ายเล็กและก็ค่ายอินดี้รวมถึงทำงานเพลงป้อนค่ายตัวเองภูไทยเรคคอร์ดนั่นเองครับหลายคนคงทราบกันว่าจินนี่ภูไทยนั้นมีชื่อจริงว่าจ่าเอกสุจินต์กุลชนะรงค์ลูกทัพฟ้าที่สังกัดกองดุริยางค์กองทัพอากาศมานานกว่า ยี่สิบ ปีโดยวันนี้จินนี่ภูไทยได้อำลาชีวิตทหารอากาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหตุที่ต้องเป็นจินนี่ภูไทยเพราะว่าจินนี่ภูไทยนั้นเกิดที่บ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์หมู่บ้านของคนภูไทยครับที่ยังคงรักษาวัฒนธรรมเก่าแก่และที่โด่งดังระดับประเทศคือประเพณีบุญบั้งไฟตาไลล้านยุคสมัยดิจิทัลเปิดทางให้คนดนตรีอิสระอย่างจินนี่ภูไทยนะครับเปิดห้องบันทึกเสียงภูไทยเรคคอร์ดโดยสามารถรับงานได้ทั้งทาง Facebook ไลน์ และมือถือเรียกว่ามีครบทุกอย่างทุกช่องทางเลยครับหลังทำดนตรีให้นักร้องอินดี้แจ้งเกิดเยอะแล้วจินนี่ภูไทยก็หันมาปั้นนักร้องในนามค่ายภูไทยเรคคอร์ดเริ่มจากเบนซ์เมืองเลยแค่ซิงเกิลแรกเจ็บบ่พอตายก็ปังดังระเบิดสมราคาจินนี่ภูไทยถัดมาเป็นนักร้องเด็กน้องทิวเทนไหมไทยน้อยนะครับได้ร้อยล้านวิวจากเพลงรถแห่รถยูตามมาด้วยสูตรคูณของเธอล่าสุดนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเจอลมแรงหลังจับเลขไหฮันนี่ศรีอีสานครั้งที่สามหลังจากการจับเลขที่ศาลฮันนี่ศรีอีสานจนทำแฟนคลับรับโชคจากสลากกินแบ่งรัฐบาลมาสองงวดแล้วล่าสุดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับได้เดินทางมาแก้บนที่ศาลอีกครั้งหนึ่งพร้อมจับเลขจนได้รับความสนใจจากแฟนๆซึ่งในวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับอุ๋งอิ๋งและวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาแสดงบนรถแห่แก้บนฮันนี่ศรีอีสานโดยหลังจากที่โจยมนิลขอให้ทุกคนอย่ากดดันอุ๋งอิ๋งเพราะเธอได้จับมาแล้วสองงวดก็ได้ให้อาจารย์จับจนได้เลขหกขณะที่โจยมนิลจับเลขสองโดยนอกจากสถานที่จริงแล้วนะครับในไลฟ์ที่เธอแก้บนและจับเลขก็มีคนดูหลักแสนจนโจยมนิลแคปมาลงพร้อมแคปชั่นว่าไลฟ์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าคนชมสดๆที่ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับช่วงวินาทีที่อุ๋งอิ๋งปู่สนชัยบอสโจ ล้วงไหนำโชค วันนี้ที่ศาลแม่ฮันนี่ โดยต้องบอกว่าช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ ชีวิตของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สมาชิกของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั้นได้เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ ด้วยการแสดงบนเวทีที่ทำให้เธอได้รับกำลังใจและก็มาลัยสนับสนุน ไปจนถึงการมีเพลงฮิตอย่างหอบฝันมาหลังฮ้าน รวมไปถึงลุคของเธอด้วยครับ โดยอุ๋งอิ๋งนะครับวันก่อนได้โพสต์รูปปัจจุบันที่แต่งตัวเต็มที่พร้อมแคปชั่นว่าขออนุญาตเปลี่ยนลุคค่ะจนทำให้แฟนๆตื่นเต้น และก็เข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายถึงความเปลี่ยนแปลงของอุ๋งอิ๋งหลังเข้ามาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งในเวลาไม่นานนะครับแฟนๆก็ได้เห็นลุคของอุ๋งอิ๋งจนคอมเมนต์ของเธอนั้นทะลุไปกว่า สองพัน ข้อความเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับชื่นชม ข้ามไปยังช่างแต่งหน้าที่อยู่เบื้องหลังของลุคของอุ๋งอิ๋งในภาพด้วยนะครับ แฟนๆอย่าลืมติดตามให้กำลังใจเพลงใหม่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับเพลงเลือกเขาสาอ้ายที่ปล่อยออกมาให้ได้ชมและก็ฟังกันเรียบร้อยแล้วในช่อง YouTube ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ